สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ลมพัด ลมพัด ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับเวลาออกเวลา สี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นถึง สี่โมงครึ่งนะครับทุกวันทุกวันนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามนะใครที่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับ อ่าเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้เป็นวันพุธนะครับมีเลขอะไรมาฝากบ้างนะครับชอบชนชอบค่อยจัดนะครับไม่หลนมันไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกฮานอยเฉพาะกิจนะครับเด่นห้า หก เจ็ดนะครับฟันธงที่ห้ากับหกนะส่วนเจ็ดคือตัวรองนะครับ ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สอง สอง ห้า ห้า สาม สาม ห้า หก เก้า เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก หก สอง สอง หก หก สาม สาม หกนะครับส่วนชุดวินนะครับชุดวิน เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้านะครับตามนี้เลยนะครับ ชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมไป ตามภาษานะครับ เด่นห้า หก เจ็ดนะครับเน้นที่ห้ากับหกนะ ฟันธงที่ห้านะครับอืมห้า ห้า เก้า เก้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า สอง สอง ห้า ห้า สาม สาม ห้า หก เก้า เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ หก หก สอง สอง หก หก สาม สาม หกนะครับส่วนชุดวินนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้านะครับประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาดูซิคราวนี้ ห้า เก้านะน่าจะเด่นสุดนะ ห้า หนึ่ง ห้า สาม หก เก้า หก หนึ่ง หก สามนะครับ ห้า ศูนย์ก็สวย หก สองก็สวยนะครับตามนี้นะครับใครสับสนจะรูดเลยก็ได้นะครับรูดห้านะครับเป็นหลักนะหกเป็นรองนะครับเจ็ดเป็นทางเลือกนะครับประมาณนี้นะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับออกทุกวันทุกวันสี่โมงเย็นนะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณมากนะครับจดทันไหมจดทันอยู่เนาะถ้าจดไม่ทันก็ดูอีกสัก รอบสองรอบก็ได้นะครับประมาณนั้นหรือไม่ก็อ่า เอ่อก็ เอามือแตะกดพักไว้นะครับประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับรอบแรกก็ขอให้ มีสิ่งดีๆเข้ามานะมาในชีวิตนะครับช่วงเย็นๆบ่ายๆนะครับเงินทองไหลเข้ามาเทเข้ามาในชีวิตเรานะครับสิ่งต่างๆสิ่งไม่ดีก็จะได้ออกไปนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ